สวัสดีค่ะ พบกับคุณหมออีทพิญญดากุมารแพทย์ทางเดินอาหารและตับอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องที่มีชื่อว่า Dek Dee Me Sook By หมออี๊ดค่ะ ช่องที่รวมเอาสาระดีๆเพื่อเด็กและทุกคนในครอบครัวมานำเสนอ ภายใต้คอนเซปต์ที่มีชื่อว่า Happy Baby Happy Family นะคะ ในวันนี้คุณหมออีทมีสาระดีๆอะไรมาฝาก ลองไปติดตามชมกันดูค่ะ สำหรับใน episode ที่แล้วนะคะ episode ที่เจ็ดนะคะ คุณหมออีทก็ได้เล่าให้ฟังว่าวัคซีนที่เราควรจะไปรับในช่วงที่มีโควิดระบาดเพื่อป้องกันปอดอักเสบมีอะไรบ้างนะคะ ใน episode นี้เป็น episode ที่แปดนะคะ คุณหมออีทก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าหนึ่งในเชื้อที่ทำให้เกิดปอดอักเสบนั่นก็คือเชื้อไวรัสที่ก่อโรคไข้หวัดใหญ่นั่นเองค่ะ มีรายละเอียดยังไงไปติดตามชมกันเลยนะคะ มีคำถามว่า โรคไข้หวัดใหญ่คืออะไรนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดต่อในระบบทางเดินหายใจนะคะ ซึ่งสามารถก่อโรคได้ทางระบบทางเดินหายใจส่วนบนและระบบทางเดินหายใจส่วนล่างค่ะ โดยที่เชื้อที่เป็นสาเหตุนะคะ คือเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่าอินฟลูเอนซ่านั่นเองค่ะ โดยที่สามารถพบได้ทั้งสายพันธุ์ A และสายพันธุ์ B นะคะ สายพันธุ์ A ที่พบบ่อยก็คือเชื้อ เอช วัน เอ็น วัน หรือว่า เอช สาม เอ็น สอง นะคะ และสายพันธุ์ B ที่พบบ่อยก็คือวิกตอเรียหรือว่ายามากาตะนั่นเองค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเจ้าไวรัสไข้หวัดใหญ่นี้สามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ได้ในทุกๆปีนะคะ จึงเป็นที่มาว่าเชื้อตัวนี้สามารถที่จะแพร่ระบาดได้ทุกๆปีเช่นเดียวกันค่ะ คำถามว่าโรคไข้หวัดใหญ่แตกต่างจากโรคไข้หวัดธรรมดายังไงนะคะ สำหรับความสำคัญของไข้หวัดใหญ่นะคะ ต้องเรียนว่าไข้หวัดใหญ่นี้เป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจแบบเฉียบพลันนะคะ ซึ่งมีอาการรุนแรงกว่าไข้หวัดธรรมดานะคะ สามารถที่จะแพร่กระจายระหว่างบุคคลได้ง่ายกว่า รวมถึงมีอาการได้นานกว่านะคะ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะมีโอกาสทำให้ผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี หรือว่าผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ค่ะ ถามว่าไข้หวัดใหญ่ติดต่อได้ยังไงนะคะ เนื่องจากว่าไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดต่อในระบบทางเดินหายใจแบบเฉียบพลันนะคะ ดังนั้นจึงสามารถติดต่อโดยผ่านทางละอองฝอยจากการไอจามหรือว่าพูดคุยนะคะ โดยที่การแพร่กระจายเชื้อเนี่ยก็สามารถที่จะแพร่ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ วันหลังจากที่แสดงอาการนะคะ แต่หากว่าเป็นเด็กหรือว่ามีภูมิคุ้มกันอ่อนแอเนี่ยก็สามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อได้ถึง เจ็ด วันหลังจากที่แสดงอาการค่ะ สำหรับอาการนะคะ หลายๆท่านที่เคยเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยคงจะพอทราบกันดีนะคะ เป็นทีเดียวก็คือเข็ดเลยค่ะ อาอาการนะคะ เช่น ไข้สูงหนาวสั่นนะคะ โดยทั่วไปอาการไข้เนี่ยมักจะเกิน สามสิบแปด องศานะคะ มีอาการปวดศีรษะ ปวดต้นคอ ปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดตามตัว ปวดกระดูกนะคะ บางท่านก็จะมีไอแห้งๆ หรือว่ามีเจ็บคอร่วมด้วยค่ะ สำหรับผลกระทบของร่างกายเมื่อรับเชื้อไข้หวัดใหญ่เข้าไปแล้วนะคะ มีอะไรบ้างไปชมกันค่ะ เมื่อร่างกายเรารับเชื้อไข้หวัดใหญ่เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะส่งผลต่อระบบเยื่อบุนะคะ ทำให้เยื่อบุเนี่ยถูกทำลาย เกิดมีการแทรกซ้อนในเรื่องของหูชั้นกลางอักเสบนะคะ หรือว่าลงปอดกลายเป็นปอดบวมได้ค่ะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่มีเรื่องของโรคปอดเรื้อรังนะคะ เช่นถุงลมโป่งพองหรือว่าหอบหืดเองเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบของหลอดลมนะคะ จนเป็นสาเหตุให้มีการกำเริบของโรคได้ค่ะ และเชื้อตัวนี้ยังส่งผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ทำให้เพิ่มโอกาสที่ไขมันในเส้นเลือดเนี่ยจะมีการแตกและไปอุดตัน เส้นเลือดต่างๆทั่วร่างกายได้ ส่งผลให้มีการกำเริบของระบบหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ย เชื้อยังส่งผลต่อระบบเผาผลาญพลังงานของร่างกายนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบในผู้ป่วยเบาหวาน อาจจะทำให้ค่าระดับน้ำตาลเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงผู้ป่วยเบาหวานมีอาการรุนแรงมากขึ้นได้ค่ะ และโรคนี้มักจะทำให้เกิดภาวะไข้สูง คนไข้ร่างกายขาดน้ำนะคะ ดังนั้นผู้ป่วยที่มีโรคไตเนี่ยอาจจะส่งผลให้เกิดมีเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติได้ค่ะ ถามว่าผู้ป่วยโรคเรื้อรังอะไรนะคะ ที่หากรับเชื้อเข้าไปแล้วจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะมีความรุนแรงแทรกซ้อนได้นะคะ ลำดับแรกที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในกลุ่มของโรคปอดทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคปอดอุดกั้นถุงลมโป่งพองหรือว่าหอบหืดนะคะ ผู้ป่วยโรคหัวใจ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ผู้ป่วยมะเร็งที่จำเป็นต้องได้รับเคมีบำบัดนะคะ ผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายนะคะ รวมถึงผู้ป่วย เอช ไอ วี หรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องต่างๆด้วยค่ะ สำหรับในส่วนของกลุ่มเสี่ยงที่สำคัญมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกพลาดไม่ได้ก็คือเด็กนะคะ เด็กเนี่ยอายุตั้งแต่ หก เดือนถึง ห้า ปีนะคะ รวมถึงผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ผู้ที่มีความพิการทางสมองหรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ ผู้ที่มีน้ำหนักเกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะ ผู้ป่วยทาลัสซีเมียที่ต้องรับเลือดเป็นประจำนะคะ หรือว่าหญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ในไตรมาสที่สองและสามนะคะ ถือได้ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสำคัญนะคะ ถ้ามีโอกาสแนะนำให้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ปีละหนึ่งเข็มค่ะ สำหรับผลกระทบของโรคไข้หวัดใหญ่ในเด็กนะคะ ทั่วโลกนี้นะคะพบว่าในเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีเนี่ยจะมีอัตราการนอนโรงพยาบาลรวมถึงอัตราการเสียชีวิตจากเชื้อไข้หวัดใหญ่ เป็นหลายแสนคนนะคะ นอกจากนั้นในเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สาม ปีเนี่ยยังสามารถพบภาวะแทรกซ้อนเช่นหูชั้นกลางอักเสบหรือว่าปอดอักเสบได้สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนั้นการที่เด็กป่วยเนี่ยก็ทำให้ผู้ปกครองจะต้องมีการลางานขาดงานเพื่อมาเฝ้าเด็กนะคะ ก็จะทำให้ส่งผลกระทบทางด้านของเศรษฐกิจด้วยค่ะ ถามว่าการป้องกันไข้หวัดใหญ่เราจะป้องกันได้ยังไงบ้างนะคะ เนื่องจากว่าไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจแบบรุนแรงเฉียบพลันนะคะ ดังนั้นเนี่ยการป้องกันอันดับแรกสำคัญมากนะคะ ก็คือการล้างมือเป็นประจำและสม่ำเสมอ อาจจะด้วยสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์เจลนะคะ ถัดมาการสวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นประจำนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือจะมีการรณรงค์ให้สวมหน้ากากอนามัยสองชั้น ก็จะทำให้สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อตัวนี้ระหว่างบุคคลได้ค่ะ สามนะคะ การเลี่ยงเข้าไปในสถานที่แออัดต่างๆนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อจากการแพร่กระจายนะคะ และสี่ก็คือการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ อย่างน้อยที่สุด หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ก็จะช่วยลดการแพร่กระจายระหว่างบุคคลได้ค่ะ และข้อที่ห้านะคะสำคัญมากเลยนะคะ เป็นความโชคดีนะคะที่มีการคิดค้นวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ขึ้นมานะคะ ซึ่งก็จะช่วยลดทั้งอัตราการเสียชีวิตรวมถึงอัตราการนอนโรงพยาบาลนะคะ แนะนำว่าควรที่จะต้องฉีดอย่างน้อยปีละหนึ่งเข็มนะคะ อาอาจจะเป็นช่วงก่อนที่เข้าหน้าฝนก็ได้นะคะ เพื่อทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ และถ้าหากมีโอกาสรับกันภายในครอบครัวเองเนี่ยก็จะทำให้คนในครอบครัวเนี่ยก็แข็งแรงไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับในเด็กนะคะ ถามว่าเด็กอายุเท่าไหร่จึงสามารถรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้นะคะ คำตอบก็คือว่าเด็กที่มีอายุตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป สามารถที่จะรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้ค่ะ คำถามต่อมาถามว่าแล้วเด็กที่มีอายุน้อยกว่า หก เดือนล่ะคะ เราจะทำยังไงนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่าเด็กอายุน้อยกว่า หก เดือนนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องให้ผู้ที่อยู่แวดล้อมหรือว่ารอบข้างเด็กนะคะ อ่า ยกตัวอย่างเช่นปู่ย่าตายายหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กันโดยครบถ้วนค่ะ เพราะจะได้สามารถป้องกันตัวเด็กเองได้ด้วยนะคะ ซึ่งประโยชน์ของการรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ มีมากมายกว่าที่เราคิดนะคะ ลำดับแรกเนี่ยก็คือป้องกันอัตราการนอนโรงพยาบาลหรือว่าอัตราการเสียชีวิตนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เป็นไข้หวัดใหญ่หรือว่าความรุนแรงน้อย เราก็จะไม่ต้องขาดงานนะคะ และหากผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคปอด โรคหัวใจ โรคหอบหืด หรือว่าถุงลมโป่งพอง หรือว่ามีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีอาการรุนแรง ดังนั้นหากเรามีโอกาสรับวัคซีนป้องกันนะคะ ก็จะสามารถช่วยลดภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปอดบวม หรือว่ามีโอกาสติดเชื้อในกระแสเลือดจนเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตได้ค่ะ ดังนั้นวัคซีนมีประโยชน์มากนะคะ จะเสี่ยงทำไมคะกับโรคติดต่อที่สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน มาฉีดวัคซีนกันดีกว่าค่ะ ตอบคำถามที่หลายๆท่านสงสัยว่าทำไมวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่จึงจำเป็นจะต้องรับทุกปีนะคะ เหตุผลที่เราจะต้องรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ทุกปีนะคะ ก็เพราะว่าลำดับแรกก็คือเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ได้ในทุกๆปีนะคะ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนทุกปีเช่นเดียวกันค่ะ และสองก็คือหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันจะขึ้นสูงสุดที่สองสัปดาห์นะคะ และจะสามารถอยู่ได้หนึ่งปีนะคะ โดยที่ภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพสูงสุดในช่วง หกถึงแปด เดือนหลังจากที่เราฉีดวัคซีนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยภูมิจะค่อยๆลดลงนะคะ จึงเป็นที่มาว่าเราจะต้องบูสต์ด้วยวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ซ้ำทุกๆปีนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่มีความกังวลใจว่ากำลังจะรอรับวัคซีนโควิดหรือว่าอยากจะรับวัคซีนโควิดร่วมกับไข้หวัดใหญ่จะมีแนวทางปฏิบัติยังไงลองไปชมกันค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ ต้องการรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ มีวิธีการก็คือว่าหลังจากที่ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ไปแล้ว สอง สัปดาห์ ก็สามารถที่จะไปรับวัคซีนป้องกันโควิดเข็มที่หนึ่งได้เลยค่ะ แบบที่สองนะคะ ต้องการรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ระหว่างที่รับวัคซีนโควิดนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเรารับวัคซีนป้องกันโควิดเข็มที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ก็เว้นระยะ สอง สัปดาห์ สามารถที่จะรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้เลยค่ะ สำหรับแบบที่สามนะคะ ก็คือรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่หลังจากที่ครบคอร์สของวัคซีนป้องกันโควิดแล้วนะคะ ก็คือวิธีการก็คือหลังจากที่ท่านเนี่ยรับวัคซีนป้องกันโควิดครบสองเข็มแล้วนะคะ ให้เว้นระยะห่างไปสองสัปดาห์ ท่านก็สามารถที่จะรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ต่อได้เลยค่ะ ค่ะ โดยสรุปนะคะ วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่สามารถที่จะรับร่วมกับวัคซีนป้องกันโควิดได้ โดยมีแนวทางปฏิบัติทั้งสามแบบที่กล่าวมาแล้วนะคะ ท่านใดที่กำลังมีแผนจะรับวัคซีนโควิดและไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ สามารถที่จะเว้นระยะห่างประมาณสองสัปดาห์ก็สามารถที่จะ ฉีดต่อเนื่องกันได้ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณหมออีทก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านนะคะ คงจะได้รับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเชื้อไวรัสที่ก่อโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วยังไงเรียนเชิญทุกท่านไปรับวัคซีนกันนะคะ เพราะว่าป้องกันดีกว่ารักษามาฉีดวัคซีนคุ้มค่ากว่าค่ะ ในคลิปหน้านะคะ คุณหมออีทก็จะมีความรู้ในเรื่องของวัคซีนนะคะ ที่ป้องกันปอดอักเสบอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือวัคซีนป้องกัน ไอ พี ดี หรือว่า Invasive Pneumococcal Disease นั่นเองค่ะ ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหมออีทผลิตคลิปดีๆมานำเสนออีกนะคะ หน้าฝนแล้วฝากทุกท่านฉีดวัคซีนป้องกันและดูแลสุขภาพดีๆค่ะ มาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ